หลายคนพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปเยอะมาก เพราะว่าไม่ได้ภาษา เช่น อยากสอบทุนไปเรียนต่างประเทศ คุณไม่ได้ภาษา คุณก็ไปไม่ได้ หรือในบริษัทมีการจัดไปดูงานต่างประเทศ คุณไม่ได้ภาษา คุณก็ไม่ได้ไป หรือมีตำแหน่งที่ว่าง เงินเดือนเยอะกว่า ความก้าวหน้าเยอะกว่า และเป็นงานและเป็นตำแหน่งที่คุณอยากทำด้วย แต่คุณก็ทำไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้ภาษา คุณพลาดโอกาสดีๆเหล่านั้นในชีวิตไปมากเท่าไหร่ละ วันนี้มันถึงเวลาหรือยังที่คุณต้องเรียนภาษา เรียนโดยทางลัด และเรียนให้มันสำเร็จสักทีเพื่อพลิกชีวิตของคุณ และสำหรับใครที่อยากเริ่มเรียนอังกฤษจีนควบ2ภาษา แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่รู้ว่าจะก้าวขาก้าวแรกไปทางไหนดี วันนี้ครูเท่มี 3 วิธี 3 ขั้นตอนสำหรับใครที่อยากเริ่มเรียนภาษาอังกฤษจีนแบบควบ2ภาษาเลย สื่อสารได้ควบ2ภาษาทั้งอังกฤษและจีน ซึ่งครูเท่ใช้เองมากับตัว ตอนครูเท่เรียนในมหาลัย 4 ปี ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็ต้องเรียนอังกฤษ แล้วก็มาเรียนจีน และก็ต้องงงๆว่าเอ้ยจะเอามาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้ไง เรียนอังกฤษยังไงไม่ให้ลืมจีน เรียนจีนยังไงไม่ให้ลืมอังกฤษ ครูได้ลองผิด ลองถูก ทำทั้งสิ่งที่ work และไม่ work ลุยมาหมด ลองมาหมดในเวลา 4 ปีที่ผ่านมาในมหาลัย จนครูเท่สรุปออกมาเป็น 3 ขั้นตอนให้กับพวกคุณ ซึ่งเป็นทางลัดคุณเอาไปทำเลยและไม่ต้องลองผิด ทำตามนี้แล้วทำถูกต้องและได้ผลเลย ข้อแรกขั้นแรกก็คือ ตั้งเป้าหมายให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยว่า ฉันสื่อสารอังกฤษจีนควบ2ภาษาได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันพูดออกมาเมื่อไหร่เจ้าของภาษาต้องถึงกับอึ้ง ต้องทึ่ง ต้องหันเอ่ยปากมาชมฉัน เขาได้ยินเราพูดเมื่อไหร่ เขาแบบทนไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากชมเรา คุณต้องตั้งเป้าให้ตัวเองพูดดีในระดับนั้นเลย พอเราตั้งไปยิ่งใหญ่แบบนี้แล้ว มันจะมีแรง คุณจะมีแรงทำให้มันเต็มที่ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายเล็ก เอาพอคุยคุยได้ก็พอแล้ว แบบคุยคุยรู้เรื่องก็พอแล้ว คุณจะไม่ค่อยมีแรงเรียน เพราะว่าเป้าหมายคุณมันไม่เร้าใจ และขั้นที่2 คุณต้องเรียงลำดับความสำคัญของทักษะ มันมีทักษะอะไรบ้างในภาษา ฟัง พูด อ่าน เขียน คุณต้องมาดูชีวิตตัวเองก่อนว่า ฉันใช้ทักษะอะไรบ่อยที่สุด ทักษะอะไรจำเป็นที่สุด อย่างของครูเท่ตั้งแต่เรียนจบมานะ อันที่ใช้บ่อยมากๆคือฟังกับพูด อ่านเขียนนี่โคตรน้อย อ่านนี่พอมีบ้าง เขียนก็มีการตอบไลน์ ซึ่งมันไม่ใช่การเขียนทางการ มันเป็นคำพูดเหมือนที่เราใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน อันนี้มันง่าย ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะเรียนอะไรสักอย่าง คุณต้องมาเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่า อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย ครูเท่เฉลยให้เลย เน้นฟังพูดก่อน พอคุณฟังพูดสื่อสารแบบนี้ทั้งอังกฤษทั้งจีนได้แล้ว ถ้าคุณอยากเรียนการอ่านเขียนขั้นสูง คุณก็มาเรียนทีหลังแล้วมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าวันนี้คุณเรียนอ่านเขียนไปเลย มันจะยากมากเพราะภาษาการสื่อสารในชีวิตคุณมันยังไม่แข็งแรง มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ายากกูไม่อยากเรียนแล้ว มันก็เลยจะเฟล มันก็เลยจะล้มเหลวระหว่างทาง มันก็ทำให้คุณเรียนไม่สำเร็จสักที โอเคนะ ขั้น 2 คือเรียงลำดับความสำคัญว่าทักษะไหนคุณต้องใช้บ่อยมากที่สุดสำคัญมากที่สุด และในขั้นตอนที่ 2 นี้คุณต้องย่อยลงมาอีกว่าตั้งเป้าหมายเรียนเป็นบริบท ไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายเรียนอังกฤษจีนควบ2ภาษา ในบริบทอะไรอ่ะ มันมีเป็นร้อยเป็นล้านเป็นแสนบริบทในชีวิต ดังนั้นคุณต้องเลือกแล้วว่าในชีวิตฉันเจอบริบทอะไร เช่น แนะนำตัว คุณก็ค่อยๆซอยเป้าหมายใหญ่มาเป็น ก้อนเล็กๆ ก้อนแรกแนะนำตัวได้ ก้อนที่2สั่งอาหารได้ ก้อนที่3ไปดื่มเครื่องดื่มแล้วสั่งได้ ก้อนที่4ไป ทำงานบริษัทแล้วขายของเป็น อะไรอย่างเงี้ย ก้อนที่5ไปโรงแรมแล้วเช็คอินได้ ก้อนที่6เดินทางต่างประเทศ สื่อสารคุยรู้เรื่องเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่อง custom เรื่องตม.อะไรอย่างเงี้ย ก้อนใหญ่ทั้งหมดคือสื่อสารคล่องอังกฤษจีนควบ2ภาษา แต่คุณต้องเจาะเป็นก้อนเล็กๆ แบ่งออกมาเป็นแต่ละสถานการณ์แบบนี้ แล้วคุณก็ค่อยไปตีทีละก้อนอ่ะกูตีก้อนนี้ก่อนสื่อสารแนะนำตัวได้อ่ะตีก้อนนี้คุยเรื่องโรงแรมได้อ่ะกูตีก้อนนี้เดินทางต่างประเทศได้อ่ะกูตีก้อนนี้ ไปกินข้าวร้านอาหารพูดเป็น อย่างเงี้ยคุณเรียงลำดับซิว่าชีวิตคุณต้องพูดสถานการณ์ไหนก่อน ใช้อันไหนบ่อยสุดคุณเรียง นี่คืออยู่ในขั้นตอนที่2พอคุณเรียงแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันนิดเดียว แนะนำตัวอ้าวพูดแค่3ประโยคก็พูดได้ละ大家好我叫周磊我是泰国人我今年26岁认识你们我很高兴เนี่ยมันก็พูดได้แล้ว Hi everyone I am Tay you can call me Tay this is my nickname I am 26 years old I'm from Thailand so glad to see all of you today แค่นี้เอง3ประโยคเนี่ยคุณก็แนะนำตัวเป็นละ พอคุณตีปุ๊บตรงนี้ได้ใน วงกลมที่เป็นการแนะนำตัวคุณทำได้แล้ว คุณก็ไปวงกลมใหม่ ขยายวงกลมไป5วงกลม6วงกลม10วงกลม100วงกลม ก็เปรียบเสมือนว่าแต่ละสถานการณ์คุณพูดได้เยอะขึ้นมากแล้ว เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเบาใจว่ามันเรียนทีละเล็กทีละน้อยเอง แต่ถ้าบอกว่าไปเรียนหนังสือ10เล่ม คุณรู้สึกไง10เล่มโคตรเหนื่อยเห็นหนังสือแล้วคุณก็เมื่อยละ แต่ถ้าคุณวางใจอย่างที่ครูเทพบอกเมื่อกี้คุณจะมีแรงเรียน และขั้นที่3ถ้าคุณต้องการสำเร็จเร็วพูดเป็นเร็วสื่อสารได้เร็ว จงไปเกาะกลุ่มกับคนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับคุณ หรือเขาเรียกว่ากลุ่ม Mastermind และที่ดีที่สุดเลยคือ หาครูที่สำเร็จจริงมาสอนคุณ หาครูหาคนบอกทาง มาบอกทางลัดให้กับคุณ เหมือนกับคุณอยากไปเที่ยวที่ดูแสงเหนือที่รัสเซีย คุณไม่รู้ว่าต้องไปยังไง แต่คุณมีเป้าหมายว่าคือไปดูแสงเหนือที่รัสเซีย คุณก็แค่จ้างไกด์ หาไกด์มาบอกทางลัดให้คุณ ไกด์เขาจะรู้ทุกอย่างว่าต้องเตรียมตัวอย่างนี้เสื้อผ้าอย่างนี้ ตื่นนอนเท่านี้นั่งรถกี่ชั่วโมงไปถึงกี่ชั่วโมง ดูแสงเหนือได้เวลากี่ชั่วโมง เขารู้หมดแล้วคุณประหยัดเวลา คุณทำตามเขาทำตามสิ่งที่มันได้ผลเลย แล้วคุณไปถึงเป้าหมายคือได้ดูแสงเหนือเหมือนกัน ถ้าคุณอยากเก่งอะไรก็ตาม อยากเก่งอังกฤษจีนควบ2ภาษา ทางลัดที่ไวที่สุดคือ หาคนรู้ทางมาบอกคุณ หาคนสำเร็จมาบอกทางลัดให้กับคุณ แล้วคุณประหยัด 1 เวลา 2 พลังกายพลังใจของคุณ 3 ประหยัดเงินด้วย ครูเท่เรียนในมหาลัย 4 ปี ค่าเทอม ค่าหอ ค่าอยู่ ค่ากิน รวมเบ็ดเสร็จก็คงเกือบเกือบล้าน ค่าเทอมเป็นหลักสูตรอินเตอร์ด้วย 30,000 40,000 50,000 แล้วแต่เทอม ไปเรียนที่จีนเทอมสุดท้ายก็จะแพงหน่อย ดังนั้นคุณจงเอาทุกทางลัด ถ้าพวกคุณอยากได้ทางลัด อยากไปเร็ว ครูเท่ก็มีทางลัดมาช่วยคุณ ครูมาบอกทางลัดให้กับพวกคุณโดยไม่กัก เพราะอยากให้คุณสื่อสารอังกฤษจีนควบ2ภาษา พอมีโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิต คุณคว้าไว้ได้หมด คุณเลือกได้หมด สอบทุนไปเรียนต่างประเทศ อ้าว ฉันได้อังกฤษจีนควบ2ภาษา อ้าว ฉันคุณสมบัติได้ ไปไม่ไปคุณเลือกเอา อยากไปดูงานต่างประเทศ บริษัทเขาจัดทริป อ้าว เราได้อังกฤษ เราได้จีน ไปไม่ไปคุณเลือกเอาเลย แต่วันนี้โอกาสดีๆเข้ามาหลายอย่างมาก แต่ยังสื่อสารไม่ได้ ไม่ได้ภาษา คุณพลาดหมด คุณไม่มีสิทธิ์เลือก ดังนั้นถ้าพวกคุณสนใจ อยากได้ทุกทางลัด ครูเท่ก็มีสอนไว้ในคอร์สออนไลน์ เรียนภาษาพลิกชีวิตด้วยหลักคิดคนสำเร็จ คอร์สออนไลน์คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูเท่บอกเคล็ดลับเก่งภาษาพีระมิด5ขั้น และที่ครูมาบอกพวกเรา3ข้อเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งในคอร์สนี้ ถ้าพวกคุณอยากได้เต็มๆก็ลงเรียนคอร์สนี้ เทคนิคเก่งภาษาพีระมิด5ขั้น การ จูนจิตจูนใจ ขั้นแรกต้องปรับใจก่อน ใจเป็นประธานเนาะ ต้องเอาที่ใจก่อน ขั้นที่2ทำอะไร ขั้นที่3ทำอะไร ขั้นที่4ทำอะไร ขั้นที่5ทำอะไร ครูบอกไว้อย่างละเอียด และมีสอนอังกฤษจีนควบ2ภาษาพื้นฐานสำหรับการใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันในคอร์สนั้นด้วยนะ แล้วก็มีบทเรียนมากมายที่ทำให้คุณสื่อสารอังกฤษจีนควบ2ภาษาในชีวิตประจำวันได้ เรียน1เดือนมี30กว่าคลิป เรียนวันละคลิป คุณสื่อสารในชีวิตประจำวันได้คล่องแน่นอน ถ้าคุณทำตามทุกอย่าง คอร์สนี้ราคาเต็ม 15,000 ซึ่งโคตรคุ้ม เพราะครูเท่เรียนในมหาลัย 4 ปี เกือบล้าน ใช้เวลาอีก 4 ปี ลองผิด เหนื่อย ร้องไห้ เสียใจ เครียด จำคำศัพท์ไม่ได้ อะไรเยอะมาก ปัญหาทุกอัน ปัญหาหลายๆ อันในการเรียนภาษาแบบควบอังกฤษจีนเนี่ย ครูเจอมาเยอะมากแล้ว และครูเอายาเอาทางลัดมาบอกให้คุณ และคุณไม่ต้องมาเจอ ครูมาช่วย save ชีวิตพวกคุณ ด้วยการเอาเคล็ดลับนี่แหละมาบอก และก็ไม่กลัวพวกคุณเก่งกว่าด้วย พวกคุณเก่งนั่นแหละ พวกคุณสื่อสารได้นั่นแหละ คือความตั้งใจของครู ประเทศชาติเราจะยิ่งพัฒนา และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแคปหน้าจอมา ครูได้ให้ราคาพิเศษ 8,500 บาท 8,500 บาท เฉพาะ 10 คนแรกเท่านั้น สนใจก็แคปหน้าจอแล้ว inbox มาสมัครกับครูเท่ได้เลย 8,500 บาท ถ้าคุณเรียนเรียนอย่างเร็วคือ 1 เดือน ถ้าคุณเรียนทุกวันวันละคลิป แต่ถ้าอย่างช้าให้เวลาตัวเองไปเลย 3 เดือน ก็ 90 วัน หารแล้วตกวันละ 90 กว่าบาท ไม่ถึง100สำหรับการเปลี่ยนชีวิตของคุณสำหรับการเปิดโลกทัศน์ เปิดโอกาสต่างๆ ที่มันเข้ามาแล้วคุณคว้ามันไว้ได้ ด้วยทักษะภาษาต่างประเทศ ซึ่งครูสอนเป็นทางลัดทั้งหมด ครูทำมาได้แล้วจริงๆ ชีวิตครูพลิกด้วยทักษะอังกฤษจีนควบ2ภาษามาแล้ว และครูมั่นใจว่ามันก็พลิกชีวิตของพวกคุณได้เหมือนกับชีวิตครูนี่แหละ ใครสนใจก็ inbox มาเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ